รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวันนี้ผมสกลเดชนะอยู่ที่พระธาตุนะครับวันนี้น้องจิ๊บ
ค่ะน้องจิ๊บนพเก้านะคะวันนี้เราทั้งสองคนนะคะก็อยู่ที่หน้าลานพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะวันนี้นะคะ
ครับวันนี้ มีพิธีเจิมทองคำนะครับหรือว่าสร้างพระธาตุ ทองคำจำลองนะครับ
มีพิธีเจิมทองนะคะวันนี้นะคะน้ำหนักทองก็ประมาณ
ครับ
สี่จุดห้า กิโล ห้าจุดสี่ กิโลกรัมนะคะค่ะแล้วก็มีความสูง สี่สิบห้า เซนติเมตร
ครับ
นะคะความสูงนะคะ สี่สิบห้า เซนติเมตร สิบแปด นิ้วนะคะ
ครับผมครับขอเชิญสาธุชนคนใจบุญนะครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์มากมายทางทบห้านะครับช่องห้าเวลาเช้าตีห้าครึ่งทุกวันนะพบกับผมสกลเดชนะครับ
กับน้องจิ๊บนพเก้าค่ะเดี๋ยวเราไปชมพิธีภายในงานนะคะว่าจะเป็นไปมาอย่างไรน้องจิ๊บกับพี่สกลนะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะไปทำไปชมพิธีเจิมทองค่ะ
ครับ ครับ ขอเชิญนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปเลยค่ะ
ก็ขอเจริญพร พุทธศาสนิกชน ทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันที่ พวกเรา ประธานอุปถัมภ์จัดสร้าง พร้อมกับพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ ได้มาร่วม กันทำพิธีเจิมทองคำก็อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าเรา พุทธศาสนิกชนในวันนี้วันที่จะเจิมทองในวันที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่ง การจัดสร้างพระธาตุพนมทองคำธรรมภาพ รวมทั้ง บริษัท ที เอ ซี ที่ปรึกษาบัญชีและกฎหมายจำกัด ได้มาเป็นประธานอุปถัมภ์ การจัดสร้างพระธาตุพนมทองคำจำลอง ตัวองค์พระธาตุพนมทองคำนั้นหนัก ห้าจุดเจ็ด กิโลกรัม และ รอบล้อมด้วยกำแพงแก้ว อีก กรัมรวมทองคำทั้งสิ้น เจ็ด กิโลกรัม ซึ่งตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ได้ทำการขอใบอนุญาตจัดสร้าง จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระเทพวรมุนีเจ้าวาดวัดพระธาตุพนม วรมหาวิหาร ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบ ลำดับต่อมาก็ได้มีพิธี หรือขั้นตอนในการ จัดสร้างติดต่อกับทางโรงหล่อ เพื่อจะหล่อองค์พระธาตุทองคำเป็นลำดับมา ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ได้มีพิธี บวงสรวงเปิดฤกษ์ ในการจัดสร้างพระธาตุพนมทองคำ จำลอง ต่อมาวันนี้เป็นวันมงคลอีกวัน ที่เราชาวพุทธศาสนิกชน จะได้ร่วมกัน ทำพิธีเจิมทอง หรือเจิมทองคำ เพื่อจะนำทองคำที่ พุทธศาสนิกชนและประชาชนทั่วประเทศ ที่ได้ร่วมใจกันบริจาคไม่ว่าจะเป็นปัจจัย ทองคำ หรือทรัพย์สินส่วนตัวอื่นๆที่เป็นทองคำ ได้นำมา ร่วมเจิมทองเพื่อจะนำทองคำเหล่านี้ ไปหล่อหรือจะสร้างพระธาตุพนมทองคำองค์จริงวันนี้วันที่สิบแปด มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้มีประชาชนมากหน้าหลายตา ที่ได้มาร่วมบุญกุศลในครั้งนี้ในอนาคตจะเป็นขั้นตอนในการหล่อจริง ซึ่งการหล่อจริงนั้นนะก็ยังต้องอาศัย ศรัทธาจากพุทธศาสนิกชนที่จะได้ร่วมกันมาบริจาคร่วมบุญ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยหรือทองคำ เพื่อจะจัดสร้าง องค์พระธาตุพนมทองคำจำลองประติมากรรมในครั้งนี้หรือซึ่งเกี่ยวกับองค์พระธาตุพนมทองคำในครั้งนี้ นะมีการแกะสลักลวดลายเสมือนองค์จริงทุกประการประณีตวิจิตรมาก เพราะฉะนั้นแล้วอาตมาภาพในนาม ตัวแทนวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารขอเรียนเชิญญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่มีจิตศรัทธา อยากจะ ถวายทองคำเพื่อสร้างพระธาตุพนมทองคำเปรียบเสมือนเจดีย์หนึ่งองค์จะนำไว้ ไปบรรจุภายในพระธาตุพนมองค์จริง เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา แก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรา บุญกุศลครั้งนี้ยิ่งใหญ่นักก็อยากจะขอเรียนเชิญญาติโยมทุกท่านได้มาร่วมกันทำบุญใหญ่ในครั้งนี้เจริญพร